ปริมาณน้ำโขงวันนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะขึ้นนะครับ เพราะน้ำระบายเร็วนะครับ สังเกตเห็นน้ำไหลเร็วนะครับ แสดงว่าทางโน้นนะครับ ปลายน้ำ ปลายน้ำเนี่ยฝนไม่ตกนะครับ ไม่มีน้ำท่วมทางโน้นนะครับ มันก็เลย ทางนี้ก็เลยระบายเร็วนะครับ สังเกตน้ำไหลเร็ว ถ้าน้ำไหลเร็วแล้วไอ้ตรงผิวเนี่ยขยับขึ้น แสดงว่าขึ้นอย่างรวดเร็ว อันนี้ยังเท่าเดิมเมื่อวานนี้นะครับ เพราะว่าสถานการณ์น่าจะคลี่คลายลงนะครับ เพราะเป็นช่วงจะออกพรรษาแล้วนะครับ นะ แต่บรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ แดดไม่มีครับ นะ ตรงเรือกสวนไร่นาทางต้นน้ำก่ำ ทางคู่ขนานกับน้ำก่ำเนี่ยยังต้องระวังฝน ระวังน้ำท่วมนะครับ ถ้าระบายลงสู่น้ำโขงทันก็ไม่มีปัญหานะครับผม เพราะว่าลำน้ำโขงเราเนี่ยรองรับจากทุกลำน้ำสาขาต่างๆนะครับ ที่ระบายลงสู่น้ำโขงเนี่ยลงได้เต็มที่นะครับ สุดท้ายก็ลงทะเลนั่นแหละครับผม น้ำโขงเนี่ยกลับไปกรุงเทพเหมือนเดิมครับ <laughs> ลงทะเลลงอ่าวไทยไปนู่นแหละครับ ครับ ไม่ไปไหนนะน้ำโขงเนี่ย ช่วงนี้ชาวเกษตรนะครับ ก็พืชผลทางการเกษตรก็ไม่ได้เต็มที่นะครับ แต่ชาวประมงนะครับ หาปลานี่จะ ถ้าขยันหน่อยช่วงนี้ได้ปลาบ่อยนะครับ ปลาตัวใหญ่นะครับผม ก็จะมีเสียงเรือครับ เรือหาปลา เรือไปเก็บพืชผลทางการเกษตรที่อยู่ตรงเกาะนะครับ เกาะกลางลำแม่น้ำโขงหรือหาดแห่นะครับ เสียดายพื้นที่ตรงนี้นะครับ น้ำมันเซาะนะครับ มันก็จะเป็นเหว <laughs> มันจะเป็นเหว ปกติมันจะราบลงไปนะครับ เดี๋ยวพอน้ำลดแล้วแอดมินจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่าตรงนี้พื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ พอตกหน้าแล้งมาเนี่ย ลงไปจากประมาณนี้ประมาณ 30 เมตรนะครับ จะเป็นพื้นน้ำ มีโขดหิน มีน้ำใสนะครับ เรือก็จอดตรงโน้นแหละครับ ประมาณ 30 เมตรนะครับ เนี่ย หน้าแล้งหน้าฤดูลด น้ำลด หน้าท่องเที่ยวนะครับ โอ้ หน่อไม้เรานะครับ ไผ่หวานเนาะนะครับ ไผ่บงหวาน ยืนได้ตรงนี้ครับ ไม่ทรุด แอดมินใส่รองเท้าบูทมา มันแน่นนะครับ ครับ บรรยากาศทั่วไปวันนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับผมนะครับ ก็ถือโอกาสเอาคลิปถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ